เอาล่ะคุณอยู่กับผม sayhi สิบเก้า และนี่คือ History of Stussy เรื่องราวของ Stussy สวัสดีครับคุณอยู่กับผม sayhi สิบเก้า และนี่คุณอยู่ในช่วง History of Stussy เรื่องราวของ Stussy หนึ่งใน brand เสื้อผ้าที่ถือว่าเป็น iconic หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของวงการ streetwear รวมถึงเป็นเบอร์ต้นๆของโลกใบนี้เลยก็ว่าได้ โดยอิทธิพลที่เขามีเนี่ย การออกแบบหรือออกผลิตภัณฑ์ออกมาในแต่ละครั้ง มันสร้างการขับเคลื่อนและการเคลื่อนไหวของวงการ fashion ของโลกใบนี้กันได้เลยทีเดียว ด้วยเหตุใดเนี่ยที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลในวงการ fashion และเป็นเบอร์หนึ่งของวงการ streetwear เดี๋ยวเราจะไปดูถึงต้นกำเนิดที่มาที่ไปรวมถึงอุปสรรคหรือว่าการทำงานของเขาเนี่ยเขาต้องพบเจออะไรกันมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอออกตัวก่อนว่าวิดีโอของ Stussy เองมันค่อนข้างจะหายากมากๆเลยนะครับ ท่านอาจจะได้รับชมการ reuse วิดีโอ ซึ่งผมจะนำเอาวิดีโอเดิมๆเนี่ยเอามา loop ใหม่นะครับผมซึ่งวิดีโอมันหายากผมหามาได้แค่นี้จริงๆ แต่ผมจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับผม เอาแหละผมว่าเรานอกเรื่องมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ถ้าหากเราจะต้องพูดถึง Stussy แบบเป็นจริงเป็นจังเนี่ย เราอาจจะต้องย้อนกลับไปไกลถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ในปีนี้เองเป็นปีที่ถือกำเนิดชายคนหนึ่งที่ในอนาคตเขาจะกลายเป็นผู้ที่ทรงอิทธิพลเป็นอย่างมากในวงการ fashion นั่นคือชาลส์ สตุสซี่ ในอนาคตเองชาลเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นเจ้าของ brand อย่าง Stussy ที่กำลังผลาญเงินในกระเป๋าเราอยู่ทุกวัน แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงการกำเนิดของ brand เนี่ยเราจะต้องพูดถึงเรื่องราวของชาลส์ สตุสซี่ก่อน ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน มีความสำคัญยังไงกับ Stussy เดี๋ยวเราไปดูกัน ชาลเนี่ยเขาเป็นเด็กหนุ่มที่เติบโตมาทางแถบเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย ซึ่งแน่นอนว่าบ้านของเจ้าหนุ่มนี้เนี่ยอยู่ติดกับท้องทะเลสีคราม ชายหาดสีขาว สายลมที่พัดโบกโชย แสงแดดอันแสนจะอบอุ่น รวมถึงการเล่นกีฬาเซิร์ฟบอร์ด กระดานโต้คลื่นท้องทะเลอันสุดแสนจะเร้าใจที่ชอเขาเห็นในแว็บแรกเนี่ยก็รู้สึกหลงรักและหลงไหลในกีฬานี้อย่างหัวปักหัวปั๊มเป็นอย่างมาก อายุเพียงสิบปี เขาเนี่ยได้เริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มทดลองเล่นกีฬาอย่างเซิร์ฟบอร์ดอย่างจริงจัง ได้เอากระดานออกไปโต้คลื่นในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ เปรียบเสมือนการล่องลอยอยู่ในสวงสวรรค์ของชอเลย และอายุ สิบสาม ปี ชอเองได้มีเซิร์ฟบอร์ดเป็นของตัวเองแผ่นแรก แต่เจ้าเซิร์ฟบอร์ดแผ่นนี้เองเนี่ยไม่ได้มาโดยการใช้เงินซื้อนะครับ แต่เป็นการที่ชอเนี่ยได้นำไม้ในโรงรถของที่บ้านเนี่ยนำมาขึ้นรูปทำเซิร์ฟบอร์ดเป็นของตัวเองเลย ในสิ่งที่เขาทำลงไปในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ทำให้ชอได้เพียงแค่เซิร์ฟบอร์ดแผ่นแรกของตัวเองเท่านั้น มันทำให้เขาได้รู้ว่าเขามีความฝันที่อยากจะทำอะไรเกี่ยวกับเซิร์ฟบอร์ดและสิ่งที่เขาชอบ เป็นการวาดฝันครั้งแรกในชีวิต เป็นการตั้งเป้าหมายเอาไว้นั่นเอง และด้วยวัย สิบสาม ปีของชอเองที่เริ่มโตเป็นหนุ่ม เขาได้จบการศึกษาระดับชั้นประถม แต่เขาเลือกที่จะไม่เรียนต่อ และทอดทิ้งการเรียนทั้งหมดเอาไว้ข้างหลัง เพื่อออกเดินทางมุ่งสู่โลกกว้างใหญ่ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่หลากหลายและตามหาความฝันที่เขาได้วางเอาไว้ หลังจากที่ชอเขาเลือกที่จะไม่เรียนต่อแล้วเนี่ย เขาได้ออกจากเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียบ้านเกิดของเขาเอง เพื่อมุ่งหน้าออกเดินทางไปสู่นิวพอร์ตบีชรัฐแคลิฟอร์เนีย เป็นการเดินทางตามความฝันครั้งแรกในชีวิต ในตอนนั้นชอเขาได้เข้าทำงานกับบริษัทผลิตเซิร์ฟบอร์ด อย่างรัสเซลเซิร์ฟบอร์ด และด้วยทักษะที่เขามีตั้งแต่เด็กๆในการผลิตแผ่นเซิร์ฟเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่สำหรับการทำงานในครั้งนี้ รวมถึงเขายังมีอาชีพเสริมในการรับจ้างเป็นครูสอนสกีอยู่ที่แมมมอธเมาน์เทนวัลเล่ เป็นการทำทั้งสองสิ่งเพื่อไขว่คว้าหาประสบการณ์แล้วก็ทักษะแปลกๆใหม่ๆนะครับ เพื่อจะนำไปต่อยอดในอนาคต เมื่อเขาว่างเว้นจากการทำงานมากมายแล้วเนี่ย ชอเองก็มักจะนำเซิร์ฟบอร์ดคู่ใจออกไปโต้คลื่นในท้องทะเลเพื่อปลดปล่อยความเครียดจากงานและทำสิ่งที่ตัวเองชอบ แต่ในความชอบความหลงใหลของชอเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่เซิร์ฟบอร์ดหรือว่าการเล่นสกีเพียงเท่านั้น เขายังชื่นชอบในดนตรีแนวพังร็อกที่มีเนื้อหาขบฏต่อสังคม และการใช้ชีวิตแบบที่ไม่สนใคร แบบกูไม่สนโลก โลกก็ไม่ต้องมาสนกูอะไรแบบนี้ เป็นหนุ่มเลือดร้อนหัวขบฏหัวดื้อรั้นในสังคมอีกคนหนึ่ง มันก็เป็นไปตามภาษาวัยรุ่นนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าเด็กในปัจจุบันเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความขบฏอยู่บ้าง ในการคิดที่จะไม่อยู่ในกรอบ การคิดที่อยากจะเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งชอเองก็เป็นแบบนั้น รวมถึงเขาเนี่ยยังเอานำความขบฏความดื้อรั้นเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์อีกด้วย ตัวของชอเองใช้เวลามากกว่า สิบ ปี ทั้งในการทำงานและหาประสบการณ์ที่นิวพอร์ตบีชแคลิฟอร์เนีย จนล่วงเลยเวลามาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ชอเขาได้กลายเป็นหนุ่มเต็มตัว โดยอายุ ยี่สิบสี่ ย่างเข้า ยี่สิบห้า เบญจเพส เขามีประสบการณ์มากพอในการทำเซิร์ฟบอร์ดกับโรงงานอย่างรัสเซลเซิร์ฟบอร์ด เป็นเวลามากกว่า สิบ ปีที่เขาได้สั่งสมเอาไว้และมันอัดแน่นมาเต็มที่ แน่นอนว่าด้วยทักษะและประสบการณ์ที่มันมากเพียงพอเนี่ยทำให้ตัวของชอเลือกที่จะกล้าออกจากงานต่างๆที่เขาได้ทำอยู่ในตอนนั้นเพื่อออกเดินทางตามความฝันที่ตนได้วาดเอาไว้ตั้งแต่สมัยเด็ก หลังจากที่เขาเองได้ลาออกจากงานมาแล้วพ่อหนุ่มหัวขบถอย่างชอเองได้มีการโยกย้ายอีกหนึ่งครั้ง ด้วยเขาได้ย้ายออกจากนิวพอร์ตบีชสถานที่เป็นดั่งสถานที่เก็บเลเวลและสร้างยอดฝีมืออย่างเขาขึ้นมา ได้มีการโยกย้ายเปลี่ยนถ่ายไปอยู่ที่เลกูน่าบีชออเรนจ์เคาน์ตี้แคลิฟอร์เนีย เขาย้ายมาหาดนี้เนี่ยเพื่อที่จะมาทำธุรกิจขนาดเล็กๆเป็นของตัวเอง โดยธุรกิจแรกของเขาคือการนำความชอบและความถนัดของตัวเองเนี่ยมาทำเป็นงาน นั่นคือการผลิตเซิร์ฟบอร์ดหรือว่ากระดานโต้คลื่นเพื่อวางจำหน่ายอยู่ทางริมหาดตามความใฝ่ฝันในสมัยเด็ก หลังจากที่ชอเองตัดสินใจเลือกที่จะลาออกจากงานประจำและมาเปิดธุรกิจเล็กๆในการจำหน่ายเซิร์ฟบอร์ดที่หาดเลกูน่าบีชแคลิฟอร์เนียเนี่ยด้วยความชำนาญในการทำเซิร์ฟมาเป็นเวลายาวนานตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี และเคยเป็นลูกจ้างในบริษัททำเซิร์ฟบอร์ดอย่างรัสเซลเซิร์ฟบอร์ดเนี่ยมันทำให้แผ่นบอร์ดที่ชอทำออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขายดิบขายดีขายเป็นเทน้ำเทท่ากันเลยก็ว่าได้ วางขายจะกี่แผ่นกี่แผ่นมันก็หมดด้วยเวลาอย่างรวดเร็วและอาจจะด้วยที่หาดเรกูน่าบีชเองเนี่ยเป็นแหล่งชุกชุมของเหล่านักเซิร์ฟบอร์ดที่จะแวะเวียนมาเล่นอยู่ในหาดเป็นประจำบางคนก็อาจจะลืมหยิบเซิร์ฟของตัวเองมาจึงทำให้ต้องซื้อบอร์ดของชอเนี่ยเอาไปลงโต้คลื่นในทะเล และด้วยการผลิตเซิร์ฟบอร์ดของชอที่มีประสบการณ์อย่างยาวนานเนี่ยมันเปลี่ยนไปด้วยคุณภาพทั้งวิธีการผลิตการเลือกใช้ไม้ layer ของชั้นไม้เนื้อสัมผัสที่แปลกใหม่และความเป็นมาตรฐานที่คงทนแข็งแรงของเซิร์ฟบอร์ดมาทำให้ชอเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกแรกๆเลยของเหล่านักเซิร์ฟที่จะเลือกซื้อของเขาเองเนี่ยเป็นอันดับต้นๆ รวมถึงตัวชอเองเนี่ยยังมีการสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมาด้วยการวาดลวดลายเนี่ยลงบนเซิร์ฟบอร์ดของตัวเอง โดยมีการนำเอานามสกุลของเขาอย่างสตุตซี่เนี่ยนำมาวาดบนบอร์ดโดยการใช้ปากกา marker สีดำวาดลงไปด้วยเทคนิคแบบไม่ยกมือขึ้นทำให้หน้าตาของโลโก้ที่ออกมาในตอนแรกเป็นหน้าตาแบบว่าแปลกๆนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่แต่มันเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบมากๆเลยสำหรับหมู่ลูกค้ามันได้รับความนิยมและคำชื่นชมจากกลุ่มลูกค้าเป็นอย่างมาก ลูกค้าหลายคนมองว่าลวดลายบนบอร์ดของ Stussy เนี่ยเป็นเหมือนลวดลาย graffiti บนกำแพงในแถบแคลิฟอร์เนียในตอนนั้น รวมถึงลวดลายของ brand เองชอเขาได้รับอิทธิพลในการออกแบบเนี่ยมาจากวงดนตรีพังร็อกอย่าง The Clash และก็ Sex Pistols ในการออกแบบลวดลายในครั้งนี้ถือว่าเป็นการนำความชอบของตัวเองเนี่ยนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์และสร้างผลกำไรให้กับตัวเองเป็นอย่างมากๆเลยนะครับหลังจากที่ชอเองเนี่ยได้ดำเนินธุรกิจของตัวเองได้ไม่นานเท่าไหร่นักเขาได้มีโอกาสยกเซิร์ฟบอร์ดของร้านตัวเองเนี่ยไปวางจำหน่ายที่งาน Action Sport Retailer เป็นงานมหกรรมเกี่ยวกับเซิร์ฟบอร์ดที่ใหญ่ที่สุดของแคลิฟอร์เนียเลยก็ว่าได้ ชอเองได้นำบอร์ดเนี่ยเอาไปขายที่งาน แต่สินค้าที่นำไปขายไม่ใช่เพียงแค่เซิร์ฟบอร์ดเพียงเท่านั้น เขายังมีการนำเอาเสื้อสีดำที่ไม่มีลวดลายมาสกรีนโลโก้ของ Stussy ซึ่งเป็นโลโก้ของเขาเองเนี่ยลงไปบนตัวเสื้อ แล้วก็วางจำหน่ายเคียงข้างกับสินค้าหลักของร้านอย่างเซิร์ฟบอร์ด โดยที่เขาก็ไม่ได้คาดหวังหรอกว่าเจ้าเสื้อที่นำมาขายมันจะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่ามากนัก เหมือนทำเสื้อออกมาเป็นแค่ prop แต่งร้านที่ว่าไม่ให้ร้านดูโล่งๆ ให้ดูมีสินค้าหลากหลายนะครับ เป็นที่สนใจของผู้คน แต่ความคิดของชอเนี่ยมันผิดมหันต์มากๆเลย เนื่องจากเสื้อที่มีโลโก้ของ Stussy บนหน้าอกเนี่ย มันกลับถูกอกถูกใจสำหรับเหล่านักเซิร์ฟบอร์ดและผู้มาร่วมงานเป็นอย่างมาก พวกเขาเนี่ยให้ความสนใจกับเสื้อตัวนี้มากๆเลยนะครับ ซื้อติดไม้ติดมือกันไปคนละตัวสองตัว ขายดีจนหมดร้านเลยแหละ สามวันในการจัดบูธขายของของชอเนี่ย สิ่งที่น่าที่ขายดีที่สุด มันควรจะเป็นสินค้าหลักของร้านอย่างเซิร์ฟบอร์ดใช่ไหม แต่มันไม่ใช่เลยฮะ มันกลายเป็นเสื้อสีดำอย่าง Stussy ต่างหากที่มันขายดิบขายดี เสื้อที่เขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะนำมาขาย เสื้อที่เป็นแค่ prop แต่งร้านโง่ๆเนี่ย มันถูกอกถูกใจเหล่าลูกค้าเป็นพิเศษเลยก็ว่าได้ ด้วยความแปลกใหม่ที่ไม่มีใครเหมือน ด้วยโลโก้ที่มันแปลกตาเนี่ย มันทำให้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และราคาเสื้อในตอนนั้นเอง มันก็มีราคาที่แสนจะถูกมากๆเลย โดยถูกตั้งราคาไว้ที่แปดเหรียญดอลลาร์แค่นั้น ด้วยความที่เสื้อมันขายดีได้ขนาดนี้เนี่ย มันทำให้ชอเองได้ฉุกคิดขึ้นมาว่า สิ่งที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถกอบโกยรายได้และสร้างชื่อเสียงให้เขาเอง มันอาจจะไม่ใช่เซิร์ฟบอร์ดก็ได้ แต่มันอาจจะเป็นเสื้อที่สกรีนอะไรง่ายๆอย่าง Stussy ลงไป และนี่เองมันคือจุดเปลี่ยนของชอที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของเขาไปตลอดกาล สิ่งที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้เนี่ย มันคือหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของชอและ brand Stussy เองเลยก็ว่าได้ ด้วยความที่ชอเองมีความเป็นศิลปิน artist ที่หัวขบถหน่อยๆ ไม่ค่อยมีความเป็นหัวนักธุรกิจนักค้านักขายสักเท่าไหร่ ราคาของสินค้าในตอนนั้นเนี่ย มันเลยมีราคาที่ถูก เพื่อที่จะจำหน่ายให้กับผู้เล่นเซิร์ฟบอร์ดหรือคนธรรมดาทั่วไป ไม่ค่อยเน้นเรื่องกำไรมากเท่าที่ควร ด้วยคอนเซปต์แนวคิดในการทำงานของชอ ด้วยเขาเนี่ยอยากจะให้ธุรกิจของเขาเองเนี่ย มันสามารถที่จะเข้าถึงได้กับทุกคน อยากให้ทุกคนเนี่ยสามารถจับต้องกับสินค้าของเขาในราคาที่ไม่สูงเกินไปได้ ชอเองเขาเลือกที่จะอยากทำธุรกิจให้มีความรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ที่บ้าน อยู่กับท้องทะเล อยู่กับชายหาด อยู่กับท้องฟ้าสีคราม อยู่กับเพื่อนๆที่เล่นเซิร์ฟบอร์ด อยู่กับครอบครัวที่อบอุ่น เป็นหนึ่งสิ่งที่เขาใฝ่ฝัน ที่อยากจะให้เกิดกับการทำงานในชีวิตมากที่สุดเลย กาลเวลาที่เปลี่ยนไป อะไรๆก็จะเปลี่ยนตาม เรื่องราวของชอเองก็กำลังจะเปลี่ยนไปเช่นกัน และเรื่องราวของ Stussy เนี่ยก็กำลังจะเริ่มขึ้นจากจุดนี้ เข้าสู่ช่วงเวลาต้นปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยแปดสิบ ธุรกิจเล็กๆของชอเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จทั้งในด้านชื่อเสียงและรายได้แบบว่าท่วมท้นเลยล่ะ มันเลยทำให้เขาเนี่ยเริ่มมีความทะเยอทะยานอย่างแรงกล้าที่จะขยับขยายตลาดและธุรกิจของเขาเนี่ยไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา โดยที่เขาเองเนี่ยไม่ได้สนใจเลยว่าจะต้องโฆษณายังไงให้คนรู้จัก หรือว่าใช้การตลาดเนี่ยเพื่อขยายฐานลูกค้าให้มากขึ้น เขาแค่อยากจะทำ เพราะว่าแค่อยากทำมันเฉยๆ ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมารองรับมาก แต่การกระทำทุกครั้งของเขาเนี่ยมันต้องมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากที่สุด เพื่อตอบสนองต่อความต้องการและความคาดหวังที่ลูกค้าเนี่ยมีต่อชอนั่นเอง แต่การเปลี่ยนแปลงมันก็เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเปลี่ยนชีวิตของชอและก็ Stussy ไปตลอดกาล มันเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ การเข้ามาของเพื่อนสนิทของเขา อย่างแฟรงค์ซินาตาจูเนียร์ ซึ่งแฟรงค์ซินาตาเองก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับนักร้องในตำนาน อย่างแฟรงค์ซินาตาแต่อย่างใดนะครับ แค่ชื่อเหมือนกันเฉยๆ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอเรียกเขาสั้นๆว่าแฟรงค์ละกันเพื่อให้สะดวกต่อการเล่านะครับ โดยในตอนนั้นเองเนี่ยที่แฟรงค์เขาได้มาเจอกับชอ มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกับชอเป็นอย่างมากเลยนะครับผม ราวอย่างกับฟ้ากับเหวเลยก็ว่าได้ ชอเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบเล่นในเซิร์ฟบอร์ดหรือว่าเล่นเกี่ยวกับกีฬา มีความดื้อรั้นหัวขบถบ้างนะครับผม แต่แฟรงค์เองเขาเป็นหนุ่มนักบัญชีบริษัทเอกชน เล่นกีฬาเซิร์ฟบอร์ดก็ไม่เป็น รู้จักแค่การทำธุรกิจเพียงเท่านั้น ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะแตกต่างกันแบบสุดขั้วไปเลย แต่แฟรงค์เองเนี่ยก็กลับกลายเป็นสิ่งที่ชอเนี่ยขาดหายไป อย่างที่ผมได้เล่าไปข้างต้น ว่าชอเนี่ยเขามีความเป็นนักกีฬาความเป็น artist หัวขบถสูงมากๆ หัวการค้าการขายหัวนักธุรกิจเนี่ยไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นตอนที่พบกันแรกๆ ชอเขากำลังพัฒนาโปรเจกต์ธุรกิจของเขาอยู่ ซึ่งมันเป็นเวลาที่เหมาะมากๆเลย เพราะว่าชอเองกำลังต้องการเงินทุนสนับสนุนโปรเจกต์ และก็ต้องการเพื่อนคู่คิดหรือนักการตลาดเนี่ยเพื่อที่จะมาทำการโปรโมทและขยายฐานตลาดของลูกค้าได้ ซึ่งในตอนนั้นแฟรงค์เองก็เดินเข้ามาเห็นธุรกิจของชอและการทำงานอยู่พอดี เขาเลยก็เล็งเห็นว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเติบโตไปได้มากกว่านี้ แต่หากใช้การตลาดที่ดี มีการทำธุรกิจที่เหมาะสม ยังไงเนี่ยมันก็ไปไกลอย่างแน่นอน แฟรงค์เองได้ตัดสินใจเดินเข้าไปหาชอ พร้อมกับเงินในมือจำนวน ห้าพัน เหรียญ เพราะว่าแฟรงค์เขาก็รู้ดีว่าชอเนี่ยกำลังต้องการสปอนเซอร์และเงินทุนอยู่พอดี ซึ่งแฟรงค์เองก็ได้ขอเข้าร่วมธุรกิจกับชอ พร้อมเสนอเงิน ห้าพัน ดอลลาร์เนี่ยให้กับชอไปทำโปรเจกต์เพื่อขอเป็นหุ้นส่วน พร้อมถึงยังจะช่วยในด้านการตลาดและการบัญชีเป็นส่วนใหญ่ด้วย ถามว่าชอเนี่ยรับข้อเสนอนั้นไหม ก็แน่นอนครับ ชอรับแน่นอน มีนายทุนมาสนับสนุนรวมถึงมีคนมาช่วยทำการตลาดให้ด้วย เป็นใครจะไม่เอา และทั้งสองคนเองก็ได้เริ่มขยายธุรกิจ brand Stussy ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม จนถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ทั้งสองก็นำพา Stussy เนี่ยไปจดเป็นทะเบียนการค้ากลายเป็น brand Stussy ที่เรารู้จักมาจนถึงทุกวันนี้ เอาละครับผมสำหรับ part แรกในวันนี้ของ Stussy เอง ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เนื่องจากเนื้อหาของ brand เนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากๆเลย ก็ต้องตัดเป็น part นะฮะ ไม่งั้นกลัวมันจะยาวเกินไป ยังก็ต้องฝากกดไลค์กด Subscribe กับ sayhi สิบเก้า ด้วยนะฮะ เดี๋ยว part ต่อไปเนี่ยเราจะมาดูกันว่า Stussy จะเป็นยังไงต่อ และจะดำเนินไปทางไหน เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันโอกาสหน้านะฮะ สวัสดีครับ